คุณเคยรู้สึกผิดทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดไหม คุณเคยโดนคนบางคนพูดว่า ก็เอาสิทำในแบบที่คุณอยากทำเถอะ แล้วรู้สึกเหมือนโดนบีบบังคับไหม ถ้าคำตอบคือใช่ คุณอาจกำลังถูกควบคุมอยู่ ด้วยสิ่งที่เรียกว่าความรู้สึกผิดปลอม และคนที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นคือ ผู้ควบคุมที่เงียบที่สุด 1. จิตวิทยาของความรู้สึกผิดที่ถูกสร้างขึ้น คนบางคนไม่ได้สั่งคุณตรงๆ เขาไม่ได้ห้ามคุณไม่ได้ขู่ว่าจะเลิก ไม่ได้ทำร้ายอะไรเลย แต่เขาบิดคำพูด เขาวางเงื่อนไขล่องหน เขาทำหน้าเสียใจ เขาถอนหายใจเบาๆ และคุณก็รู้สึกผิด นี่คือการควบคุมที่ลึกที่สุด เพราะมันใช้ความรู้สึกของคุณเป็นอาวุธ ไม่ใช่คำสั่ง ไม่ใช่คำด่า แต่คือความรู้สึกว่าคุณเป็นคนไม่ดี ถ้าคุณไม่ทำตามเขา 2. รูปแบบการควบคุมที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว รูปแบบที่ 1 การควบคุมแบบพาสซีฟ ไม่พูดตรงๆ แต่ปล่อยให้คุณตีความว่าตัวเองผิด ตัวอย่าง ไม่เป็นไร คุณก็ยุ่งของคุณไปเถอะ ฉันก็แค่คนนอกอยู่แล้วนี่ ถ้าคุณสบายใจที่จะทำแบบนั้นก็เชิญนะ รูปแบบที่ 2 วางบทบาทตัวเองเป็นเหยื่อ ทำให้คุณดูเป็นฝ่ายไม่แคร์ ทำให้คุณต้องเป็นคนรับผิดชอบอารมณ์ของเขา ทำให้คุณลังเลจะปฏิเสธ เพราะกลัวเขาเสียใจ รูปแบบที่ 3 ใช้ความเงียบเป็นการลงโทษ ไม่พูดไม่ตอบไม่มองหน้า ทำให้คุณรู้สึกผิดแบบไม่มีคำพูด จนคุณต้องเป็นฝ่ายขอโทษทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิด เขาไม่ได้พูดแต่เขากำลังควบคุมคุณผ่านความรู้สึก 3. ทำไมมันได้ผล 1. เพราะคุณเป็นคนดี คนดีมักกลัวทำให้ใครเสียใจ คนดีมักยอมเสียสละเพื่อรักษาความสัมพันธ์ และคนดีมักตกเป็นเหยื่อของการควบคุมเงียบ 2. เพราะความรู้สึกผิดคืออารมณ์ที่ลงลึกในใจ คุณจะคิดเรื่องนั้นวนไปทั้งวัน คุณจะกลับไปหาเขาเองเพื่อขอโทษในสิ่งที่คุณไม่ควรต้องขอโทษ 4. สัญญาณว่าคุณกำลังถูกควบคุมอยู่เงียบๆ คุณเริ่มฝืนใจตัวเองเพื่อไม่ให้เขาเสียใจ คุณเปลี่ยนพฤติกรรมหลายอย่างเพราะกลัวว่าเขาจะไม่พอใจ คุณรู้สึกว่าคุณผิดแทบทุกครั้งที่คุณเลือกตัวเอง เมื่อคุณเริ่มรู้สึกผิดกับการดูแลตัวเอง นั่นคือสัญญาณชัดว่าคุณไม่ได้เป็นอิสระอีกต่อไป 5. วิธีป้องกันไม่ให้ตกอยู่ในการควบคุมแบบเงียบ 1. อย่าตัดสินตัวเองจากอารมณ์ของคนอื่น เขาเสียใจคุณผิด เขาเงียบคุณต้องง้อ 2. ถามตัวเองตรงๆว่าฉันผิดอะไรจริงๆ หรือเปล่า ถ้าไม่มีคำตอบที่ชัด อย่ากลัวที่จะเงียบกลับ 3. แยกให้ออกว่า ความรู้สึกผิดกับความเกรงใจไม่เหมือนกัน เกรงใจทำด้วยความเต็มใจ รู้สึกผิดทำเพราะกลัวเขาเสียใจ การรู้ทันกลยุทธ์ความรู้สึกผิด จะทำให้คุณเริ่มปลดล็อกพลังของตัวเองคืนมา 6. ความเงียบของคุณคือกรอบป้องกันชั้นสูง จงเงียบในเวลาที่เขาพยายามดึงคุณลง จงนิ่งในเวลาที่เขาหวังให้คุณอ่อนแอ จงยิ้มในเวลาที่เขาพยายามทำให้คุณรู้สึกผิด เพราะเมื่อคุณไม่ตอบสนอง คุณกำลังตัดพลังเขาอย่างสมบูรณ์ สรุป ถ้าเขาทำให้คุณรู้สึกผิดทุกครั้งที่คุณรักตัวเอง เขาไม่ได้รักคุณ ความสัมพันธ์ที่ดีจะทำให้คุณรู้สึกมีพลังไม่ใช่รู้สึกผิด คนที่เคารพคุณจะไม่ควบคุมคุณผ่านความเงียบ และคนที่รักจริงจะไม่ทำให้คุณรู้สึกผิดเพื่อให้เขาได้ในสิ่งที่ต้องการ